สวัสดียามค่ำคืนครับทุกคน คืนนี้ก็จะเป็นคืนสุดท้ายที่ผมจะปัดดอกทุเรียนแล้วนะครับทุกคน หลังจากปัดมา4คืนเต็มๆ คืนนี้จะเป็นคืนที่5นะครับ ที่ดอกทุเรียนจะบาน นะคืนสุดท้าย ก็จะบานส่วนน้อยแล้วนะ ผ่านมา4คืนก็ บานไปค่อนข้างเยอะแล้ว เหลือแค่ นิดๆหน่อยๆนะครับ เรามาเก็บตกกัน คืนที่5สำหรับการ ผสมเกสร หรือการปัดดอกทุเรียนนะครับ นี่ จะเป็นคืนสุดท้ายแล้ว ก็ค่อนข้าง บางเบาหรือน้อยนั่นเองนะครับ หลังจากที่เราปัดมา4คืนเต็มๆนะครับ ไปลุยกันเลยครับผมคืนที่5เหมือนเดิมนะครับ ดอกคอมมิวนิสต์ ปัด นี่ปัดขึ้นปัดลง ปัด เกสรตัวผู้ให้โดนเกสรตัวเมียนะครับทุกคน เพื่อเพิ่มอัตราการ ติดของทุเรียนเราให้ดีขึ้น ผสมให้ดีรูปทรงจะได้สวยครับ เราผสมมา4วันนะครับก็ ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ เราจะเอาไว้ไม่กี่ลูกเองนะครับทุกคน แต่ยังไงเราก็ต้องปัดไว้ก่อนนะครับเพื่อ ความชัวร์นะครับ ช่วงนี้เราจะ งดน้ำไปก่อนนะครับทุกคน จนกว่า ลูกจะขึ้นเกล็ดนะครับเราค่อย พรมน้ำแล้วก็เพิ่มน้ำเรื่อยๆนะครับ นี่ปัดอย่างนี้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ช่วงประมาณ 3-4 ทุ่มแล้วนะครับทุกคน ค่อนข้างจะดึกแล้ว ถ้ามาช้ากว่านี้ หล่นหมดแน่นอนนะครับ นี่ ปัดอย่างนี้เลยนะครับ นี่ที่เห็นขาวๆนี่ก็คือเกสรตัวผู้นั่นเองนะครับทุกคน อยู่บนยอดหญ้าคอมมิวนิสต์นะครับ ก็ปัดไปเลยให้โดนเกสรตัวเมียนะครับ นี่นะครับ ผสมมา4คืนคืนนี้คืนที่5นี่ เราผสมมา4คืน เราก็จะได้หางแยสีขาวแบบนี้นะครับทุกคน แล้วก็มาลุ้นกันต่อว่า จะอยู่หรือจะไปนะครับ นี่ก็คือดอกของทุเรียน ที่ร่วงนะครับ4คืนที่ผ่านมา นี่คือดอกทุเรียนของเราเราก็จะ คุมโคนไว้นี่เลยไว้ทำปุ๋ยนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับคืนที่5ก็ผ่านเพื่อนมา ผสม เกสรของดอกทุเรียนเช่นเคยนะครับคืนนี้คืนสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับทุกคน นี่ ก็ประมาณนี้คลิปนี้สั้นๆ คืนสุดท้ายของการปัดดอก ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะที่เข้ามารับชม สำหรับท่านไหน เพิ่งเข้ามารับชมช่องเกษตร ไทภูก็ อย่าลืม กดติดตามไว้นะครับช่องเกษตร ไทภูจะอัปเดต ให้เพื่อนได้ดูเรื่อยๆสำหรับ ต้นทุเรียน ช่วงนี้ก็จะผสมเกสร นะคืนสุดท้ายแล้วนะครับ ช่องเกษตร ไทภูจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับผม สำหรับคลิปนี้ ราตรีสวัสดิ์ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ คืนสุดท้ายแล้วนะครับจะปัด5คืนนะครับทุกคน แค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วถ้าเขาไม่หล่น นี่ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเดี๋ยวอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ